ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีลิงตัวหนึ่งชื่อว่าเก่ง เขาเป็นลิงที่ฉลาดมาก เก่งกีฬา และทำอะไรก็สำเร็จเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการปีนป่าย การกระโดดข้ามกิ่งไม้ หรือการหาอาหาร เก่งทำได้ดีกว่าลิงตัวอื่นๆทุกครั้ง ดูสิข้าปีนต้นไผ่ได้เร็วแค่ไหน เก่งโอ้อวดกับเพื่อนๆ พวกเธอทำไมช้าจัง ไม่เก่งเหมือนข้าเลย เมื่อไหร่ที่ลิงตัวอื่นทำอะไรผิดพลาด เก่งจะหัวเราะเยาะและพูดจาดูถูกเสมอ วันหนึ่ง ลิงน้อยชื่อนิ่ม พลาดตกลงมาจากต้นไม้ขณะกำลังเก็บผลไม้ ฮ่าฮ่าฮ่าดูสิ นิ่มตกต้นไม้แล้ว เก่งหัวเราะดังลั่น คนไม่เก่งก็เป็นแบบนี้แหละ ข้าไม่เคยตกจากต้นไม้เลยสักครั้ง เพราะข้าเก่งมาก นิ่มนั่งร่ำไห้ เขาเจ็บตัวและอับอายใจมาก เพื่อนเพื่อนลิงตัวอื่นก็เดินมาปลอบใจนิ่ม แต่เก่งกลับยังคงหัวเราะเยาะอยู่ หยุดหัวเราะเถอะเก่ง ลิงแก่ชื่อปราดพูดขึ้น การทำผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครที่ไม่เคยผิดพลาดเลย ข้าไม่เคยผิดพลาด เก่งตอบอย่างหยิ่งยโส ข้าเก่งกว่าพวกเธอทุกคน ข้าไม่มีวันทำผิดเหมือนลิงโง่พวกนี้หรอก ปราดส่ายหัว เขารู้ว่าความหยิ่งยโสของเก่งจะนำมาซึ่งบทเรียนที่ยากลำบากในสักวันหนึ่ง แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากรอให้เก่งเรียนรู้ด้วยตัวเขาเอง หลังจากนั้นเก่งก็ยิ่งหยิ่งยโสมากขึ้น เขาไม่ยอมเล่นกับลิงตัวอื่น เพราะคิดว่าตัวเองเก่งกว่า เขามักจะนั่งอยู่บนกิ่งไม้สูงๆคนเดียว และมองดูลิงอื่นๆด้วยสายตาดูถูก เพื่อนๆลิงเริ่มไม่ชอบเก่ง พวกเขารู้สึกเจ็บใจที่ถูกดูถูก แต่ก็ยังคงใจดี พยายามชวนเก่งมาเล่นด้วยกัน แต่เก่งปฏิเสธทุกครั้ง ข้าไม่เล่นกับพวกลิงโง่ เก่งพูด ข้าเก่งเกินไปสำหรับพวกเธอ ลิงทุกตัวในป่าต่างรู้สึกเศร้าใจ พวกเขาอยากเป็นเพื่อนกับเก่ง แต่เก่งกลับดูถูกพวกเขา บรรยากาศในป่าเริ่มเปลี่ยนไป ไม่มีเสียงหัวเราะและความสนุกสนานเหมือนเดิม วันเวลาผ่านไป เก่งยิ่งโอ้อวดมากขึ้นเรื่อยๆ เขาคิดว่าตัวเองเป็นลิงที่สมบูรณ์แบบ ไม่เคยผิดพลาด และไม่จำเป็นต้องมีเพื่อน เพราะเขาเก่งพอที่จะอยู่คนเดียวได้ แต่เก่งไม่รู้ว่าชะตากรรมกำลังเตรียมบทเรียนสำคัญให้เขาเรียนรู้ บทเรียนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล เช้าวันหนึ่ง เก่งตื่นขึ้นมาด้วยอารมณ์ดี เขาตัดสินใจจะโชว์ความสามารถของตัวเองให้ลิงอื่นๆดู โดยการปีนขึ้นไปบนต้นไม้ที่สูงที่สุดในป่า วันนี้ข้าจะแสดงให้พวกมันดูว่าข้าเก่งแค่ไหน เก่งพูดกับตัวเอง ข้าจะปีนขึ้นไปบนต้นตะแบกยักษ์ที่สูงที่สุดในป่านี้ ต้นตะแบกยักษ์เป็นต้นไม้ที่สูงมาก กิ่งก้านแผ่กว้างและใหญ่โต แต่ก็อันตรายมาก เพราะบางกิ่งเก่าและแห้งอาจจะหักได้ง่าย ลิงในป่าจึงไม่ค่อยปีนขึ้นไปบนยอดต้นนี้ เก่งเริ่มปีนขึ้นไป ขณะที่ลิงอื่นๆ รวมตัวกันดูอยู่ข้างล่าง ดูสิข้าปีนเก่งแค่ไหน เก่งตะโกนลงมา พวกเธอทำแบบข้าได้ไหม ลิงน้อยนิ่มที่เคยถูกเก่งหัวเราะเยาะดูขึ้นด้วยความกังวล ระวังนะเก่ง กิ่งไม้ข้างบนดูแห้งและเปราะมาก เธอไม่ต้องห่วงข้าหรอก เก่งตอบอย่างหยิ่ง ข้าไม่เคยผิดพลาด ข้าต่างจากลิงโง่อย่างเธอ เก่งปีนขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงกิ่งไม้ที่สูงที่สุด เขายืนบนกิ่งไม้และโบกมือลงมาหาเพื่อนๆ ด้วยความภาคภูมิใจ เห็นไหม ข้าทำได้ เก่งตะโกน ข้าเก่งที่สุดในป่านี้ แต่ขณะที่เก่งกำลังโอ้อวด กิ่งไม้ที่เขายืนอยู่เริ่มส่ายและส่งเสียงแตก เก่งรู้สึกกลัวขึ้นมาทันที แต่เขาพยายามแสร้งทำเป็นไม่กลัว ไม่เป็นไร ข้าควบคุมได้ เก่งพูดเสียงสั่น แต่แล้วเสียงแตก ดังขึ้น กิ่งไม้หักลงมา เก่งตกลงมาจากความสูงอย่างรวดเร็ว เขาพยายามจับกิ่งไม้อื่นๆ แต่ก็ไม่ทัน ช่วยด้วย เก่งร้องออกมา เสียงของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความสิ้นหวัง ลิงทุกตัวข้างล่างตกใจมาก พวกเขาเห็นเก่งตกลงมาอย่างหนัก และเสียงดังเมื่อเขาตกถึงพื้น เก่งนอนอยู่บนพื้นดิน เขาเจ็บปวดมาก ขาข้างหนึ่งบาดเจ็บ และแขนก็เป็นแผล น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของเขา ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดเท่านั้น แต่เพราะความอับอายและความผิดหวังในตัวเอง ทำไมต้องเกิดขึ้นกับข้าด้วย เก่งร่ำไห้ ข้าไม่เคยผิดพลาดมาก่อน ทำไมวันนี้ถึงต้องเป็นแบบนี้ เก่งรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดกลัว เขาไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ และไม่รู้จะทำอย่างไร ความหยิ่งยโสที่เขามีมาตลอดหายไปหมด เหลือแต่ความกลัวและความเจ็บปวด ในใจของเก่งเต็มไปด้วยความสับสน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น เขาคิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบไม่เคยผิดพลาด แต่ตอนนี้เขากลับเป็นลิงที่น่าสงสารที่สุดในป่า ขณะที่เก่งนอนเจ็บปวดอยู่บนพื้นดิน เขาคิดว่าจะไม่มีใครมาช่วย เพราะเขาเคยดูถูกทุกคน แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ เก่ง เป็นอย่างไรบ้าง เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น เก่งเงยหน้าขึ้นดู ปรากฏว่าเป็นนิ่ม ลิงน้อยที่เขาเคยหัวเราะเยาะเมื่อตกจากต้นไม้ นิ่มวิ่งเข้ามาหาเขาด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล ทำไมเธอมาช่วยข้า เก่งถามด้วยเสียงอ่อนแอ ข้าเคยดูถูกเธอ เคยหัวเราะเธอ นิ่มยิ้มให้อย่างอ่อนโยน เราเป็นเพื่อนกันเก่ง เมื่อเพื่อนเจ็บปวด เราต้องช่วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอดีต ไม่นานหลังจากนั้น ลิงตัวอื่นๆก็มาช่วยกัน ลิงปราดนำใบยาสมุนไพรมาทาแผล ลิงหนุ่มแข็งแรงช่วยพยุงเก่งไปที่ถ้ำที่อบอุ่น แม้แต่ลิงเล็กๆ ก็นำผลไม้หวานๆมาให้เก่งกิน ทำไมพวกเธอใจดีกับข้าขนาดนี้ เก่งถามด้วยน้ำตาคลอ ข้าไม่ดีกับพวกเธอเลย ปราดนั่งลงข้างๆเก่งและพูดอย่างอ่อนโยน เก่ง การทำผิดพลาดทำให้เราเรียนรู้ เมื่อเราเจ็บปวด เราจึงเข้าใจความเจ็บปวดของคนอื่น เมื่อเราล้มลง เราจึงรู้ว่าการลุกขึ้นยืนต้องอาศัยความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูง เก่งนิ่มคิด เขาเริ่มเข้าใจ ตอนที่ข้าดูถูกนิ่มที่ตกจากต้นไม้ นิ่มคงรู้สึกเจ็บปวดและอับอาย เหมือนที่ข้ารู้สึกตอนนี้ ใช่แล้ว นิ่มพูด แต่ตอนนี้เราเข้าใจความรู้สึกของกันและกันแล้ว เราจึงสามารถมีความเมตตาต่อกันได้ วันต่อๆมา เก่งใช้เวลาฟื้นตัว ในระหว่างนั้น เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มากมาย เขาเรียนรู้ว่าการมีเพื่อนคือสิ่งที่มีค่าที่สุด เรียนรู้ว่าความผิดพลาดเป็นครูที่ดี และเรียนรู้ว่าความเมตตาเกิดขึ้นได้ เมื่อเราเข้าใจความทุกข์ของกันและกัน เมื่อเก่งหายดีแล้ว เขาไม่ได้กลับไปเป็นลิงที่หยิ่งยโสเหมือนเดิม แต่กลายเป็นลิงที่ใจดีและเป็นมิตร เขาขอโทษเพื่อนๆทุกคน และสัญญาว่าจะไม่ดูถูกใครอีก ขอบคุณทุกคนที่ช่วยข้า เก่งพูดด้วยความจริงใจ ข้าเรียนรู้แล้วว่าการทำผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และเติบโต จากนั้นมาเก่งกลายเป็นลิงที่ช่วยเหลือเพื่อนเมื่อพวกเขาทำผิดพลาด แทนที่จะหัวเราะเยาะ เขากลับให้กำลังใจและความช่วยเหลือ ป่าแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทำผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาของทุกคน และเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้ เมื่อเราผ่านความทุกข์มาแล้ว เราจะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น และสามารถให้ความเมตตาได้ ความหยิ่งยโสทำลายมิตรภาพ แต่ความอ่อนน้อมถ่อมตน และการยอมรับความผิดพลาด จะนำมาซึ่งความรักและความเข้าใจ ดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การให้อภัยและความเมตตาเป็นคุณธรรมที่ประเสริฐที่สุด และจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเข้าใจทุกข์ของกันและกัน